นี่นี่
นี่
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 โอ้ย
นี่นี่อยู่นี่
มานี่เลย
โอ้ย
อีแก่
ทำไม
ทำไม
เอาคืนกูเหรอไอ้แมว
เดี๋ยวนี้แก่แล้วคิดอยากมีผัวเด็กเนี่ยเดี๋ยวตบ
โอ้เปล่าจ้า ขอโทษเขารักเราจริง
มาเลยมามานี่มา
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย
มีมีสูบสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงเด็กๆไม่ชอบแก่ๆเหรอ
สูบสูบไม่ถูก
ป้าอันนี้ตอนไม่เกี่ยวนะเพราะว่าป้า
แม่จ๋าแม่
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
แน่
เมียข่าวแม่เขาว่ามันแน่ เชื่อไหม จะเอาไปอยู่เป็นเพื่อนยายเอาไว้เล่นไพ่เป็นเพื่อนแม่
ชอบคนนี้นะ
แม่จ๋า
เราแม่
ช่วยด้วย
เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ
เดี๋ยวหยุดมานี่เลย
พี่อยากกลับไป ฟันหน้าเมียสักแผล
แม่ ตอบเองนะ
ผัว
ช่วยด้วย
ผัวล้อเล่นนะผัวล้อเล่นแหม
ช่วยด้วยจ้ะ
โอ้
ห่างๆกันก่อนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้
จ๋า
นี่เกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นนะพ่อคือคือว่าปัทมาผิดเองปัทมา
ทำไมปัทมา
แอบแม่กับพ่อออกไปเที่ยวนอกบ้านแล้วก็เจอผู้ชายทำร้ายแต่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนช่วยปัทมาไว้นะจ๊ะ เขาเป็นคนดีจ้ะพ่อ
พ่อบอกแล้วใช่ไหม เวลาจะไปไหนให้บอกพ่อตลอดให้มีพ่ออยู่ด้วย
แขนแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
บอกจะไม่ไปไหม
เออ
เอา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 
นี่ ช่วยเหลือลูกสาวเขาจริงป่ะเนี่ย
จริงครับพ่อ
เหลือพ่อใครมา
เรียกลุงพอไอ้หนู
ฮะ
เรียกลุงก็พอ
แม่อยู่ก็พอ
เออ
ไม่ต้องเรียกพ่อเรียกกูลุงเลย
แล้ว
กูแก่แล้ว
นี่แก่แล้วเหรอเนี่ย
เออ มองกูให้แก่แล้วกัน
อ๋อ
ทำไมปัทมา
ไหนๆเราไหนๆเขาก็ช่วยเรามาแล้ว เราไม่ช่วยเขากลับเลยเหรอจ๊ะไหนๆก็จะช่วยแล้วช่วยต่ออีกหน่อยนะแม่นะ
หมายความว่ายังไงลูก
ก็เขายังเจ็บแผลอยู่เลยอยากให้
โอ้ ยโอ้ยเจ็บ
พี่โอ้
นี่
เลย
เจ็บแผลขนาดนี้ไปรักษาโรงพยาบาลก็ได้
ย เจ็บ พ่อ
บ้านกูไม่มีที่รักษาหรอกไปได้แล้ว
นี่นี่นี่เอางี้เขาอุตส่าห์ช่วยลูกเรา
นี่
เราก็มีน้ำใจทำแผลให้เขาหน่อยก็ได้
แม่มึง แม่มึง
ทำไมล่ะพ่อมึง
ฟังบ้างลูกสาวเราเป็นผู้หญิง
ก็รู้นะ
จะมามันอยู่บ้านได้ไง
ก็ให้มันอยู่ในสายตาสิกำลาบมันไว้โง่นะมึงน่ะ
พ่อสงสารมันเถอะนะพ่อนะ
มันจะมันจะมีผัวโง่ขนาดนี้
ยังไงแล้วเห็นแก่ฉัน ผู้ชายตาดำๆขออยู่ที่นี่สักห้าปี
มึงอยู่นานเกินไปไหม
อยู่นานไปไหม
อยู่ที่นี่ผมมีความสามารถนะครับพ่อ
ทำอะไรเป็นบ้างไหนบอกดิ
คือว่าเออในสำนักดาบเนี่ยผมเป็นเพลงดาบเพลงทวน มือเยี่ยมของสำนักดาบเลยนะครับ
พ่อจ๋านี่ไงพ่อพ่อพ่อจ๋าพ่อ
มีอะไรลูกพ่อ
พ่อจ๋า เขามีฝีไม้ลายมือปัทมาก็โตแล้วปัทมาอยากเรียนเพลงดาบกับครูคนนี้
บอกทำไมลูกพ่อ
จ๋า
เพลงดาบของพ่อมีก็ต้องหลายท่าทาง
จริงลูก
พ่อก็สอนเจ้าอยู่ตลอดเวลา
ก็พ่อแก่แล้วอ่ะ
กูแก่อีกแล้ว
บอกแล้ว
พ่อ พ่อจะให้เขาสอนเพลงดาบปัทมาไหม
พ่ออยู่ตรงนี้พ่อก็สอนให้เจ้าอยู่แล้วไม่ต้องให้มันสอนหรอก
ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้
ถ้าพ่อไม่ให้ครูคนนี้อยู่ในบ้านนะปัทมาจะกินหอยทอดท้องแตกตายเลยหอย
เอามาเลยหอย ไม่ไม่อย่าทำนะอย่าทำอย่าทำใจเย็นลูกใจเย็นถูลูกแม่กินของพ่อแต่มันลำบากนะลูกนะพอมันจะหายร้อนนะเป่านะลูก
เออ
พี่
แม่มึง จะเอาไงดีตามใจลูกเดี๋ยวลูกเคยตัว
ไหนๆเราก็ตามใจมันตั้งแต่แรกแล้วตามใจอีกสักนิดสักหน่อยจะเป็นอะไรไปให้มันอยู่ในสายตาเราสิ
อ่า ปัทมาลูกพ่อ พ่อจะให้เด็กคนนี้เป็นครูสอนลูกก็ได้
จริงเหรอจ๊ะ
จริง
ขอบคุณนะคะพ่อ
ทำอะไร ให้อยู่ในสายตาพ่อก่อนแล้วกันเข้าใจหรือเปล่าปัทมา
เข้าใจจ้ะ
พี่วินพี่วิญญวัฒน์
ดีเลย
มีอะไรเหรอ
พี่วิญญวัฒน์อ่ะมีสบู่ยาสีฟันมาหรือเปล่า
สบู่ยาสีฟัน
เออนี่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 บอก
เออ คือ
ดีไหมลูก
สบู่ยาสีฟัน
มีไม่มีอะไรบอกบอก
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวเอาที่แม่ลูก
พี่วินแล้วพี่วินมี
แม่แม่มีเยอะ
ที่นอนหมอนมุ้งมาหรือเปล่า
ที่นอนหมอนมุ้ง
เออ
เออนี่นี่นี่
ที่นอนหมอนมุ้งก็ไม่มีครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่
อย่าเอาที่แม่ ไม่เป็นไรที่มีเยอะเยอะ
พี่วิน แล้วพี่วินน่ะ มีแปรงสีฟันยาสีฟัน
อืม
เออเครื่องใช้สารพัดอะพี่วินมีมาเปล่า
ไม่มีมาเลยสักอย่างเดียวครับแม่
ไม่มีเดี๋ยวเอาที่แม่ลูก
ลูกเมียล่ะ
ลูกเมียก็ยังไม่มีใหญ่เลยครับ
เอาแม่ จะเอาที่แม่เลย
นี่นี่หันหันดูด้วย เอาอะไร
เอา
เอาอะไร
เอาเอาเอาหกเอาไง
พ่อ ว่าความดันขึ้นหรอก
ทำไม
ดู
ทำไม
เบล
มีผัวแก่ๆมันไม่ดีตรงไหนฮะมันไม่มันตรงไหน
ไม่ใช่
คิดจะมีผัวเด็กหรือไง
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้แหมพอแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นหน่อยอยากจะมีผัวเด็ก คิดว่าอยากเอาตายละ
เวน
ดีนะแม่ผมให้ทนุถนอมเอาไว้ ถ้าเกิดไม่ติดว่าเป็นเพื่อนแม่นะโดนไปแล้ว นี่
พูดจาจะตบปากแตกเลย
แม่ ฟังไว้ให้ดี อยู่บ้านคนอื่นอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเขาเด็ดจำไว้ให้ดีนะคำโบราณชอบบอกเอาไว้กินบนเรือน
เดี๋ยวลูก
ห้ามขึ้นไปขี้บนหลังคาก็แล้วกัน
นะลูกนะ
ทำไม
แล้วก็ดูแลห้องหาเขาให้ดีๆนะลูก
มันร้อน
นี่แม่มึง
จ้ะ อะไร
มานี่
ไปไหนอ่ะ
แกกับฉันมีอะไรต้องคุยกันเยอะ
จะคุยอะไรอีก
เออนะแป๊บเดียวนะเพิ่งขาอีกแล้ว
โอ๊ย กูไม่ช้อนแล้วนะบิ๊กไบค์อะหัวกูจะหลุด
นิดหน่อยแค่ยกล้อ
โอ้
คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละ
ยก
เจ็บจังเลยเนี่ย โอ้ย
เจ็บไหมจ๊ะ
เจ็บสิ
ไหนเจ็บตรงไหนให้ปั ทำไมดูหน่อยสิ
เอามือมาสิ
ต้องดูมือด้วยเหรอ
มือ จะบอกให้ไงว่าเจ็บตรงไหน
ตรงไหนอะจ๊ะ
เจ็บตรงเนี้ย
ไม่เงิน
โอ้ย เขาเจ็บนะ
แต่ละ
โอ้โห เออ
ดูก็รู้แล้วว่าไม่เจ็บเนี่ย